สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา จันอยู่ รหัสนักศึกษา 63313014022 1 หมู่เรียนที่ 2 วันนี้จะมาสรุปวิจัยเรื่อง การสอนเพื่อการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ผู้จัดทำวิจัย รองศาสตราจารย์นราวรรณ พูลพิพัฒน์ ในสังคมไทยปัจจุบันปรากฏว่า เด็กไทยในระดับประถมศึกษาจำนวนมากบกพร่องเรื่องการอ่านและเขียนภาษาไทย อีกทั้งคนไทยอ่านหนังสือกันน้อย จนทางการต้องกำหนดเรื่องการส่งเสริมการอ่านให้เป็นวาระแห่งชาติ จากข้อมูลการสำรวจเพื่อคัดกรองเด็กนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนที่ต้องปรับปรุงประมาณ 200,000 คน ซึ่งการที่นักเรียนมีปัญหาด้านการอ่านการเขียนเช่นนี้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาอื่น ๆ ตกต่ำไปด้วย เนื่องจากการอ่านการเขียนภาษาไทย เป็นพื้นฐานในการศึกษาเรียนรู้วิชาอื่น ๆ เป็นอย่างมาก ทั้งนี้มีนักการศึกษาได้เสนอแนวทางการสอนอ่านสอนเขียนไว้หลายวิธีดังนี้ 1. การสอนด้วยวิธีโฟนิกส์หรือการสอนแบบแจกลูกสะกดคำ 2. การสอนตามแนวธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะใช้แนวการสอนใดก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับหลักการ ปรัชญา ความเชื่อ บริบทต่างๆ รวมทั้งในอเมริกาพบว่าผู้สอนและผู้เรียนมีปัญหาการโต้แย้งเรื่องการสอนภาษาตามแบบธรรมชาติและตามแนวโฟนิกส์มาเป็นเวลาหลายปีเช่นกัน ในเมืองไทยแม้จะไม่มีการโต้แย้ง แต่ผลที่เกิดขึ้นคือปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีจำนวนมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้สังคมหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้นในระบบการศึกษาของไทย และหลายคนโทษครูผู้สอนว่าไม่มีวิธีการสอนที่เหมาะสม ซึ่งมีวิธีการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เป็นต้นว่า โครงการ 4 เดือน 90 ชั่วโมง โดยมีหลักการดังนี้ 1. ครูนำเด็กอ่านออกเสียง แจกลูกสะกดคำ ผันเสียงวรรณยุกต์วันละ 30 นาที 2. ครูนำเด็กอ่านหนังสือ อ่านเรื่องวันละ 5-10 นาที 3. ครูให้เด็กคัดคำและเรื่องที่อ่านลงในสมุดวันละ 10 นาที 4. ครูให้เด็กเขียนตามคำบอกที่เรียนรู้แล้ววันละ 10-15 นาที ในประเทศนิวซีแลนด์ได้พัฒนาการสอนแบบบูรณาการสอนตามแบบธรรมชาติ กับการสอนตามวิธีโฟนิกส์เข้าด้วยกัน แล้วใช้ชื่อว่า สมดุลภาษา ซึ่งศาสตราจารย์ ดร.อารี สัณหชวี แห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร ได้นำมาทดลองใช้ที่โรงเรียนสาธิตบางนา ปรากฏว่าได้ผลดี เด็กนักเรียนชอบอ่านหนังสือมาก และได้เสนอวิธีการสอนแบบสมดุลภาษามาประยุกต์ใช้ในการสอนภาษาไทย ดังนี้ 1. อ่านหนังสือให้ฟังทุกวัน ครูควรจัดเวลาประมาณ 8-10 นาที อ่านหนังสือให้เด็กฟังทุกวัน ซึ่งการอ่านหนังสือให้เด็กฟังทำให้ได้ประโยชน์คือ 1. นักเรียนได้ฟังวิธีการอ่านที่ถูกต้อง 2. นักเรียนจะได้รู้โครงสร้างของเรื่องเช่น ตอนต้น ตอนกลาง ตอนจบ 3. สร้างความสนใจในการอ่าน 4. สร้างนิสัยรักการอ่าน 5. ถ้าเป็นบทความสารคดี นักเรียนจะได้ความรู้ใหม่ 2. ฝึกอ่านในใจให้เป็นนิสัย ครูควรจัดเวลาวันละ 10-15 นาที ให้นักเรียนได้อ่านเงียบๆ ตามลำพัง เป็นการสร้างนิสัยรักการอ่าน 3. อ่านร่วมกันทั้งชั้น 4. ฝึกอ่านกลุ่มย่อย 5. อ่านเองตามลำพัง ครูควรฝึกให้นักเรียนได้เลือกหนังสือโดยอิสระและอ่านเอง เปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกและขอยืมไปอ่านในเวลาว่าง หรือยืมไปอ่านที่บ้าน 6. อ่านหนังสือที่บ้าน ครูควรกำหนดให้นักเรียนอ่านหนังสือที่บ้านทุกวัน วันละ 30 นาที จะเห็นว่าแนวทางการสอนอ่านแบบสมดุลภาษา เป็นการผสมผสานวิธีการอ่านทั้งแบบแจกลูกสะกดคำ และแบบธรรมชาติเข้าด้วยกัน นั่นคือ ครูต้องมีความยืดหยุ่นในการสอน และมองที่ตัวนักเรียนเป็นสำคัญ คิดหากลวิธีใดก็ได้ ที่จะทำให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่านมากยิ่งขึ้น ในด้านการสอนเขียนตามแนวสมดุลภาษานั้น เป็นการสอนที่ต่อเนื่องกับการสอนอ่าน โดยหลังจากที่ครูอ่านหนังสือ หรือเล่านิทานให้เด็กฟังแล้ว ครูอาจนำคำจากในเรื่องมาขึ้นกระดาน ราว 8-10 คำ เพื่อฝึกเขียน โดยครูเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่สำหรับเด็กๆ วัยเล็กๆ ราว 3-5 ขวบ อวัยวะทางกระดูก นิ้ว ข้อมือ อาจจะยังไม่พัฒนาเต็มที่ ครูอาจจะให้เด็กวาด ให้เด็กใช้นิ้วเขียนพยัญชนะสระบนพื้นทราย หรือให้เขียนในอากาศ เขียนหลังเพื่อน จากนั้นก็เริ่มฝึกเขียนตามจุดประในสมุด เมื่อเด็กเริ่มเขียนคำได้บ้างแล้ว ครูจึงค่อยสอนคัดลายมือ และจุดสำคัญของการสอนอ่านสอนเขียนภาษาไทยคือ การทำให้ประสบการณ์เรียนการสอนสนุกสนาน เด็กไม่เครียด ไม่รู้สึกมีปมด้อยที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่จะร่วมมือกันพัฒนาไปสู่การอ่านให้ออกเขียนให้ได้ต่อไป โดยมองว่าทั้งครูทั้งนักเรียนเป็นคนสำคัญในการจัดกิจกรรมการสอนอ่านสอนเขียนอย่างมีเป้าหมาย ไม่คิดที่จะทอดทิ้งนักเรียนคนใดคนหนึ่งให้ตกค้างอยู่อย่างเดียวดาย ดังนั้น ถ้าครูผู้สอนได้ทำหน้าที่เช่นเดียวกับแม่ๆของเด็กๆ และทุกฝ่ายร่วมมือกัน ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็น่าจะลดลงได้เช่นกัน ค่ะสำหรับสรุปวิจัยก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ